คอนโดใกล้ BTS Bearing เดินทางสะดวกต้องที่นี้เลย ห้องนี้ขนาด 31 ตารางเมตร มีเฟอร์นิเจอร์ให้ครบพร้อมเข้าอยู่ ห้องนอนเขาก็มีประตูกระจกกั้นให้ ตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งคือพร้อม แถมได้วิวสระว่ายน้ำพอดีเลยทุกคน ห้องนี้เขาแบ่งเป็นสัดส่วนมากๆ มีชั้นวางทีวีและ built-in ชั้นวางของให้เพิ่มอีกด้วย ส่วนห้องน้ำกั้นส่วนเปียกส่วนแห้งชัดเจน มีเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ครบทั้งตู้เย็นและไมโครเวฟ แถมห้องครัวติดระเบียง ใครที่ชอบทำอาหารคือไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นอับเลย ส่วนกลางเขาคือครบมาก จะนั่งอ่านหนังสือ นั่งชิลคืออำนวยความสะดวกสุดๆ มีตู้กดน้ำอัตโนมัติวางที่โถงต้อนรับด้วย มีโซฟาใหญ่รองรับแขกพื้นที่กว้าง mailbox ตั้งอยู่ใกล้ประตูทางเข้าเลย มีระบบคีย์การ์ดเข้าอาคารปลอดภัยแน่นอน ห้องนี้ฐานเงินเดือน 15,000 บาทก็กู้ได้นะ ที่สำคัญเลยคือห้องนี้ใช้เงิน0 บาท ฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่าย และได้เฟอร์ตามคลิปเลยนะ มูลค่ามากกว่า 100,000 บาท ใครที่กำลังมองหาคอนโดใกล้ BTS Bearing เดินทางสะดวกทักเลย